อ่ะ ลูกค้าท่านใดที่รอ ลูกค้าท่านใดที่รอ ขายาวชายรวมชายหญิง รวมแบรนด์ราคาถูกนะคะ เพราะเนื่องจากว่าป้ายนกอินทรีหรืออะไรสักอย่างมันไม่มีเข้ามาเลยเนาะ จะเป็นปีละไม่มีเข้ามาเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นป้าย ABC นะคะ ซึ่งป้ายตัวนี้เนี่ยปุ๊จะเปิดรายการอื่นอยู่ประจำ มีที่เราเปิดนะคะรีวายมีฮาวายนะคะ ตัวนี้มีขาสั้น เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดตัวนี้กันบ้าง <coughs> กระสอบ ขายกันราคาถูกมากเลยพี่100 ตัว เดนิมจีนนะคะ เดนิมจีน ขายาวชาย ขายาวชาย ขายาวรวมชายหญิง ขายาวรวมชายหญิงนะพี่นะ ขายาวรวมชายหญิงรวมแบรนด์นั่นแหละ มีทั้งผู้ชายผู้หญิงในกระสอบปนกัน แล้วก็คละแบรนด์ปนแบรนด์นะคะ กระสอบ100 ตัว ถูกมากๆค่ะ กระดาษฝั่งนี้มันขาด ฝั่งโน้นได้ไหม
ฝั่งนี้ไม่มี
อ๋อ ต้องไปประกอบก่อน ประกอบร่างให้มันนิดนึง <laughs> ประกอบร่างให้มันนิดนึง ใครที่เน้นขายงานราคาไม่แพงนะคะ เน้นขายงานราคาไม่แพง เน้นขายราคาถูกนะ จัดไปเลยเนี่ยดูโดยรวมก่อนนะคะ พี่หมี ดูให้ลูกค้าดูโดยรวมแป๊บหนึ่ง นี่นะพี่ ดูรวมๆนะพี่นะ นี่เลยนะ เดี๋ยวซูมให้นิดนึง นั่นแหละ ถามเองตอบเองพูดเอง <laughs> นะคะ อีกหนึ่ง โอเค แล้วเดี๋ยวปูจะให้พี่ดู งานนะคะ ว่าเป็นยังไง ใครรับลูกรีวิวนะคะ ใครรับลูกรีวิวปูรวมส่งให้ฟรีนะ ใครรับลูกรีวิวปูรวมส่งให้ฟรี รวมส่งฟรีเฉพาะลูกที่ตัดรีวิวเท่านั้นนะคะ รายการนี้รวมส่งฟรีเฉพาะลูกที่ตัดรีวิวเท่านั้นนะคะ กระสอบลูกใหม่ไม่รวมค่าส่งนะคะ ไม่รวมค่าส่งนะ กระสอบลูกใหม่ไม่รวมค่าส่งนะคะปูรวมส่งเฉพาะลูกที่ตัดรีวิวเท่านั้นนะคะ ตัวแรกมาแล้วค่ะ American Eagle ค่ะ ได้ยี่ห้อมาเลยค่ะ ยี่ห้อมาเลยค่ะ โอเค เอาขยับ
เห็นไหมคะ
ไม่เป็นไร เอาที่ว่า ราคาถูกมากพี่ ถูกมากๆเลยอ๋อสไตล์อันนี้นะคะเขาเรียกงาน สไตล์ขาดงานเดิมๆสวยจริงๆเออปะหน้าปะหลังเลยอะ
สวย
patchwork เลยปะเลยอะ สวยมากเลยอะ ตัดสดโชว์กันสดๆให้ลูกค้าดูเลยนะคะ Rooster ค่ะตัวนี้ Rooster ให้ลูกค้าเห็นกันสดๆไปเลยนะ
ผ้าไม่ค่อยยับเลยนะ
ผ้าไม่ค่อยยับนี่ขนาดว่าเป็นแบบ กระสอบราคาถูกนะ แต่งานคือว่าเปิดมาแล้วงานโอเคเลยอะ ขากระบอกวินเทจของผู้หญิงค่ะตัวนี้ ถูกมากพี่ถูกมากๆ ตกตัวละ25 บาทในกระสอบเอง คิดดูว่าถูกแค่ไหน
ผ้าสะอาดสวย
ผ้าสะอาดสวยคือจริงๆอ่ะมันเป็นกระสอบเบอร์1ไงแต่เราขายในราคาเบอร์2ไงประชดโควิด ประชดโควิด นี่นะคะรวมชายรวมหญิงค่ะรวมแบรนด์ กระสอบเดียวได้ทั้งผู้ชายได้ทั้งผู้หญิงนะพี่นะคุ้มค่า
ขาเด็กเก็บ
ขาเดฟค่ะ ตัวนี้ CK นะคะ Calvin Klein นะคะ Calvin Klein ค่ะ CK ค่ะ
Music Live สถานีเพลงออนไลน์เพลงเพราะฟังสบายที่นี่ตลอด 24 ชั่วโมง
ตัวนี้ American Eagle ค่ะของผู้หญิงค่ะพี่ค่ะเดฟเดฟค่ะผ้าสะอาดมากเลยค่ะใครรับลูกรีวิวทักเข้ามาได้เลยค่ะใครรับลูกรีวิวทักเข้ามาได้เลยกระสอบที่รีวิวบูรวมส่งให้เฮ้ย เฮ้ยมีอาร์มี่ด้วยเหรอ
สวย <laughs> แม่เนี่ย
เออ กระสอบอาร์มี่กระสอบเป็นหมื่นเลยนะ ยิ่งแบบเป็นลายอะไรนะ A A E U A C U อะไรสักอย่างหนึ่งอะ เบอร์1อาร์มี่กระสอบ10,000นะคะอาร์มี่เบอร์1เนี่ย โอ้ยตัวนี้ก็400แล้วอะ งานวินเทจค่ะเอวสูงทรงผู้หญิงผู้ชายใส่ได้เลยสีขาวสะอาดมาก ไอ้นี่ สกรีนไงแล้วพอเวลาที่เขาอัดกระสอบอะ มันแบบสูญญากาศไง เออสวยสวยสวย เอ้ยไม่ต้องไปทำสกรีนเพิ่มแล้วโคตรสวยเลยอะ
สวยได้ไหมเนี่ย
เอ้ยสวยมากเลย อ่ะทรงช่างค่ะตัวนี้ทรงช่าง Carpenter ของ Gap นะคะยี่ห้อ Gap นะคะ นี่เลย ทรงช่างของ Gap นะคะ ผ้ามันไม่ค่อยยับ และที่สำคัญคือพี่ขอดูข้างหลังหน่อยได้ไหม Express Jeans นะคะตัวนี้ ผ้าสะอาดค่ะ ตอนนี้เราขายประชดโควิดกันค่ะ คละแบรนด์ปนแบรนด์รวมแบรนด์นะคะ และที่สำคัญคือเท่าที่ดูเนี่ย ผู้ชายจะออกเยอะกว่า Lucky Brand นะคะ skinny ผ้ายืดของผู้ชาย เท่าที่ดูนะคะ ผู้ชายออกเยอะกว่าค่ะ ตัวนี้น่าจะ มองไม่เห็น
ผ้าสะอาดมาก
มองไม่เห็น ผ้าสะอาดมาค่ะ ตัวนี้ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงงานแฟชั่น สัดส่วนแล้วเนี่ย ผู้ชายเยอะกว่าพี่ ผู้ชายเยอะ ขอดูด้านหลัง ทรงช่างค่ะ ทรงช่างค่ะ นี่พี่เอาไปรีดนะ หรือจะเอาไปซักเพิ่มก็ได้นะ ผู้ชายเยอะค่ะ นี่ก็ผู้ชาย เอามิวค่ะ ตัวนี้หญิงก็ได้ชายก็ได้นะ เป็นผ้ายืด เน้นขายง่ายขายไวค่ะ เน้นขายง่ายขายไวตัวนี้นะคะ สไตล์ผู้หญิงค่ะ สีสวยเลยอ่ะ ผ้าสะอาดดีเนาะ มันไม่ยับด้วยอ่ะที่สำคัญอ่ะ ใครรับลูกนี้นะ ใครรับลูกนี้ลูกรีวิวนะคะ รวมส่งให้ฟรีเลย รวมส่งฟรี ส่งฟรีเฉพาะลูกรีวิวนะคะ สวยสวยตัวนี้ก็ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะ งานวินเทจ โอ้ ตัวนี้ผ้ายืดนะคะ ผ้ายืด การคอคนข้างๆได้ค่ะ ใส่แล้ว <laughs> ไบเกอร์ค่ะ โอ้ย หายากนะคะ ต่ำๆก็400แล้ว ส่งผู้หญิงนะคะ อ่ะ มีกางเกงทหารมาอีกตัวนึงแล้วเหรอ ตัวนี้ทหารยี่ห้ออะไรอ่ะ แก๊ป โอ้ย ของแก๊ปค่ะ
ผู้หญิงก็ใส่ได้
ตัว ผู้หญิง ตัวนี้มันเป็นงานวินเทจอ่ะ ได้2ตัวแล้วว่ะ คุ้มเลยอ่ะ เฮ้ย เปลี่ยนราคาได้ป่าวะ <laughs> บอกราคาลูกค้าไปแล้ว ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นสไตล์วินเทจนะ ผู้ชายผู้หญิงก็ใส่ได้นะ ผ้ายืดจ้ะพี่หมีใส่แล้วก้านคอพี่ปูรับรอง <laughs> เราเทสให้ลูกค้าดู สไตล์ขาดเดิมๆค่ะพี่ขามีแบบทำรองผ้ามาให้ด้วย ตัวนี้ก็น่าจะแก๊ปนะคะแก๊ปจริงๆด้วยค่ะ สีสดมากค่ะใส่แบบนี้นะคะไม่ต้องกลัวกระทิงจะขวิดค่ะ ช่วงนี้กระทิงติดโควิดออกไปไหนไม่ได้ เอ้าสวนสัตว์ปิดไง <laughs>
เสือปิดไปแล้วเสือ
เออสวนสัตว์ปิดไงสวนเสือก็ปิดไงไปไม่ได้ เพราะแต่ทรงผู้หญิงมันได้งานในนี่เยอะนะเนี่ยไอ้ วินเทจเอวสูงอ่ะ
ขาเด็บ
ขาเดฟๆอ่ะนี่ก็ผู้ชายนะตัวนี้น่าจะ เดนิมขอดูป้ายสีขาวข้างในนิดนึงน่าจะเป็น H&M นะคะอาร์มอ่ะตัวนี้ H&M นะคะ H&M งานกระดุมด้วยค่ะ Denizen Levi's ค่ะตัวนี้ของผู้หญิงนะคะตัวนี้ โอ้ยใครรับลูกนี้เร็วๆค่ะพี่เร็วๆเลย งานสวยแท้ อย่าชักช้านะกระสอบมีแค่20ลูกนะใครช้าปุ๊กขายราคาเดิมนะ ใครช้าปุ๊กขายราคาเดิมเลยนะ
ผ้าสะอาดทุกตัวเลย
เออผ้าสะอาดมากคือกระสอบเบอร์หนึ่งไงเบอร์หนึ่งแต่ดันมาขายราคาเบอร์สองไง ใครช้า20ก้อนนี้รอบหน้าผู้ขายราคาเดิมแล้วนะ โอเนวี่ค่ะตัวนี้ของผู้หญิงนะคะขาเดฟมากค่ะเดฟมากๆเลยเราอยากรู้ว่าเดฟไม่เดฟนะคะเดี๋ยวผู้แยงขาให้ดู <laughs> ตัวนี้ก็เดฟนะคะอ่ะพี่หมีดึงนิดนึงค่ะ ว่ามันยืดนะคะเห็นไหม ผ้ายืดนะคะใส่สบายค่ะ ตกตัว25 บาทในกระสอบพี่ไม่เอาได้ไง ตัวนี้รีไรเดอร์ค่ะวินเทจค่ะของผู้หญิงค่ะ สวยค่ะผ้าไม่ต้องรีดแล้วค่ะพี่ค่ะตัวนี้ก็งานวินเทจนะคะงานวินเทจนะคะ พี่ไม่ต้องรีดแล้วค่ะผ้าสะอาดมาก สวยมากไม่ต้องซักแล้วพี่ขายอย่างนี้แหละดิบๆ เออเบิ้ล หญิงใส่ได้ชายใส่ดีผู้ชายร่างเล็กก็ใส่ของผู้หญิงได้ผู้หญิงร่างใหญ่ก็ใส่กางเกงผู้ชายได้ไม่เห็นจะแปลกเลย สวยจะตาย signature ค่ะรีวายค่ะ ผ้าสะอาดค่ะตัวไม่บางเป้าไม่ขาดค่ะปลายขาเต็มมากค่ะพี่ ตูดไม่บางเป้าไม่ขาดหมายถึงกางเกงนะคะ เดี๋ยวลูกค้าถามขอดูตูดคนยกโอ้ซวยอีกทีนี้ ลักกี้ค่ะของผู้หญิงนะคะขาเดฟๆเลยค่ะขาเดฟๆสวยๆสวยๆใสๆเหมือนคนที่นั่งอยู่หลังไมค์อะ เดฟเดฟเดฟผู้ชายค่ะตัวนี้เดฟผู้ชายขาเล็กกว่าขาพี่ปูอีกอะ <laughs> สวยมากเลยสวยมากเลยอ่ะ Dickies ค่ะ Dickies ทรงช่างค่ะโอ้ยเปลี่ยนราคาได้ป่าวะ โอ้ยสวยมากอะผ้าโคตรสะอาดเลยอะ อ่ะ20ก้อนนะคะพี่มี20ก้อนนะคะมีแค่20ก้อน ให้ราคา เบอร์2กระสอบเบอร์1ค่ะราคาเบอร์2มีแค่20ก้อน Rooster ค่ะ Rooster Super Black เลยค่ะโคตรดำ โอ้สะอาดโคตรอ่ะโอ้ยทำไมมันใหม่อย่างงี้วะ สวยอะสวยสวย ไปค่ะพี่พาอ้อมข้างหลังก็ได้ วนเวียนนิดนึงนะพี่นะเข้าเขาวงกตนิดนึง เออน่าที่พี่ปูไอ้นี่ไว้แล้วพี่หมีข้างหลังอ่ะเออได้ไหม นั่นแหละ ไซส์ก็ดีมากเลยเนี่ยดูดิของผู้ชายอ่ะ สะอาดโคตรอ่ะ สะอาดมากเลยอ่ะ ไซส์ก็ดีมาก ไซส์แบบปกติทั่วไป Dickies อีกแล้ว Dickies อีกแล้วเหรอเดี๋ยว นี่พี่ นี่เห็นไหมคะ Dickies อีกแล้ว ละแม่เยอะจริงๆ อ่ะไป สวยค่ะสวยกระสอบราคาถูก กระสอบราคาถูก แถมสวยแถมยี่ห้อก็เยอะผ้าสะอาดผ้าไม่ขาดตัวนี้ Wrangler ค่ะ Wrangler ค่ะ แล้วงานของผู้ตัวนี้ Wrangler นะคะให้ลูกค้าดูนิดนึงค่ะ Wrangler นะคะ ใช่ตัวนี้ก็ Wrangler นะคะ Wrangler งานวินเทจค่ะ ตัวนี้วินเทจของผู้หญิงค่ะพี่ ฟามัวฟามัสอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอันนั้นแหละไอ้รูปแกะอ่ะเรียกไม่ถูกตัวนี้ CK ของผู้ชายค่ะผ้ายืดค่ะแฟชั่นค่ะใส่แล้ว ห้ามไปก้านคอคนข้างๆนะคะ โอเนวี่ค่ะ ผู้ชายค่ะ ผู้ชายเยอะนะคะ สัดส่วนผู้ชายเยอะ ผู้ชายนี่ประมาณสัก โอเนวี่ตัวนี้ก็ผู้ชายนะคะ สัดส่วนผู้ชายประมาณ 80-90% เลยทีเดียว ผู้หญิง CK ค่ะ CK Vintage ค่ะ ตัวนี้หญิงใส่ได้ชายใส่ดีค่ะ งานรุ่นเก่าค่ะ ขาก็บอกค่ะ ฮิตกันมากเลยตอนนี้ ผู้ชายนะคะ จะประมาณสัก 80% นะคะ สักประมาณ 80% Hollister ค่ะ ตัวนี้ผู้ชายเหมือนกันค่ะ คาเดฟผ้ายืดค่ะ พี่ปูพาลูกค้าเข้าเขาวงกตที งานกระดุมค่ะตัวเอ้ย เอามานี่ เอามานี่ ฟังนี้นะพี่ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอามานี่
เอาไว้นี่
เอามานี่ค่ะ เอามานี่ ไม่ใช่เอามานี่นะคะ เอามานี่ค่ะ นี่นะคะ งานวินเทจค่ะพี่ งานวินเทจเอวสูง งานกระดุมหายากมากแล้วค่ะ งานกระดุมเอวสูงค่ะ ของผู้หญิงค่ะ ตัวนี้ของผู้หญิง จริงๆผู้ชายก็ใส่ได้นะ สีกากีแบบเนี้ย ตัวนี้ American Eagle ค่ะ คาเดฟผ้ายืดค่ะ ยืดค่ะ ป้ายหนังสีดำด้วยนะ เดฟมากเลยค่ะ ตัวนี้อะไรวะ ใบไม้ Fendi อะไรสักอย่างนะ เฮ้ยผู้ชายได้เยอะ ได้เยอะค่ะ แล้วก็ ตัวนี้โปโลค่ะ โปโล โปโลนะคะ นี่เลย US Polo นะคะ ให้ลูกค้าได้ดูเลย งานกระดุมนะคะ โปโลงานกระดุมนะพี่นะ โปโลงานกระดุมนะคะ นี่ โปโลงานกระดุมนะคะ ให้พี่ได้ดูกันเลย ยี่ห้อเยอะมาก นี่ถ้าพี่ไม่เอารอบนี้นี่ 20 ก้อนนี่ ผู้ขายราคาเดิมนะ บอกเลย เพราะว่างานตัวเนี้ย ปกติผู้ขายอยู่ 3,200 บาท มันเป็นกระสอบเบอร์1 แต่รอบนี้คือเราเอามาขายในราคาเบอร์2 2,000 กว่าบาท บอกแล้วขายประชดโควิด ขาเดฟมากเลยเนาะ แล้วคือของผู้หญิงที่มันติดที่มันปนอยู่ในกระสอบอะที่มันติดอยู่ในกระสอบอะเนี่ยดูดิขาเดฟมากเลยอะ มันเป็นไซส์แบบ32 34อะซึ่งลักกี้นะคะ ซึ่งมันเป็นไซส์ที่แบบว่า ไซส์มาตรฐานบ้านเราไงไซส์ปกติที่บ้านเราตามหา แล้วอย่างเงี้ยมันมีพวกงานแบบเขาเรียกว่างานวินเทจอะมันมีวินเทจเอวสูงอะปนเยอะอะ บูว่าคุ้มเลยอะประกอบป้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ป้ายไม่สมประกอบ ตอนนี้ประกอบแล้ว
ก็ไม่สูง
ก็ยังไม่สมประกอบนะดูดีๆ อ่ะใครสนใจนะคะ รอบนี้มีแค่ 20 ก้อนกับราคานี้ที่จัดโปรโมชั่นให้งานสวยสะอาดเสมือนใหม่มากๆพี่ผ้าสะอาดผ้าไม่ยับ ผ้าสวย ตัวไม่บางเป้าไม่ขาดไปขาเต็ม ผู้ชายได้เยอะ ผู้หญิงก็สวยนะคะ รอบหน้ากระสอบเข้ามานะคะ ขอขายราคาปกตินะ <laughs> รอบนี้เราจัดโปรโมชั่นให้นะคะ ใครสนใจแคปได้เลยนะคะ ส่วนใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ กระสอบรีวิวผู้ร่วมส่งให้ฟรีนะคะ กระสอบรีวิว ส่วนกระสอบลูกใหม่นะคะ ไม่รวมส่งนะคะ แต่ใครต้องการเยอะๆ 5 กระสอบ 10 กระสอบทักมาเลยนะคะ มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ไปอีกนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวยเนาะ
สะอาดเลยแหละ
ผ้าสะอาดมากเลยอะ
เจ๊ขายกระสอบเท่าไหร่
ฮะ
กระสอบเท่าไหร่
2,500
ไม่ถูก
ก็บอกแล้วขายมาชดโควิด <laughs>